มาเริ่มเลย คลิปนี้จะมีความ special นิดนึงด้วยความอยากหาทำก็เลยเออลอง paint ดูแล้วกันองค์พ่อ ซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดเรานะครับ แล้วตามวันเกิดเราเกิดวันศุกร์เราเลยจึงทำองค์พ่อเป็นสีฟ้า จะบอกว่าคลิปนี้ใช้งบเยอะมาก ซึ่งการ paint องค์พ่อแบบเนี้ยเราไม่รู้ว่าเคยมีคน paint หรือยังก็เลยแบบเอออยากลองดูแล้วกัน แค่ค่าสีก็กินขาดแล้วอะเพราะสีที่เราใช้ paint องค์พ่อเนี่ยมันไม่ใช่สีธรรมดาถ้าอยากรู้ว่าสีอะไรอะเราดูท้ายคลิปได้เลยนะ และคลิปนี้เราใช้เวลาเกือบ 3 อาทิตย์เลยนะในการทำคือไม่เหมือนพระแม่องค์ก่อนที่ทำแค่2-3วันก็เสร็จ เวลาเราระบายสีเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเพลง แน่นอนครับเรามีหูฟังมาแนะนำใหม่ หูฟังบลูทูธไร้สาย Y50 เชื่อมต่อง่ายมาก คืออยากบอกว่าเสียงดีมากแล้วราคาถูกมาก และแล้วถ้าสั่งจาก TikTok Shop เนี่ย ลดถึง 45%พร้อมส่งฟรีด้วยนะสำหรับสั่งชิ้นแรกเนี่ยเหลือเพียง 59 บาทเอง แกมันอยู่หูแน่นมาก พร้อมตัดเสียงรบกวนด้วย คือจึ้งที่สุด เห็นไหมทำงานไปก็ต้องมีแบบเพลงมันๆ
โดยรวมที่ใช้มา 2-3 วันนะครับ รู้สึกว่าเสียงค่อนข้างดีเลย แล้วตัวหูฟังเนี่ยแนบชิดหูไม่หลุดง่าย ถ้าใส่ออกกำลังกายคือเราคิดว่าดีมากๆเลยนะ
และในที่สุดก็เสร็จแล้วครับ ก็จะมีความพาสเทลแล้วก็สีสดในเวลาเดียวกันเนาะ แต่นั่นก็ไม่ใช่ main หลักของคลิปนี้ main หลักของคลิปนี้มันคืออะไร ไปดูกัน ปิ้ง นี่ก็คือพระพิฆเนศเรืองแสงนะครับ ที่ใช้เวลาค่อนข้างนานเนี่ย เพราะว่าเนื้อสีของสีเรืองแสงเนี่ยค่อนข้างบางมากเวลาเรืองแสงออกมาก็จะเป็นโทนประมาณนี้นะครับ ถ้ามีคนจะเช่าต่อเนี่ย เราจะบอกว่าราคาค่อนข้างสูง เพราะสีที่ใช้ค่อนข้างแรงจริงๆ